อันนี้เป็นไก่ส่วนสะโพกนะครับแต่ถ้าทำกินเองก็จะเป็นไก่ส่วนตัวเขาจะบ้ากินคนเดียวอ่ะ โฮมกินเปล่า ไปเรื่อยๆฮะเพราะ Saran One Day เราเน้นพูดมากกว่าเน้นทำนะครับ คนไม่รู้หรอกว่าใส่อะไรลงไปบ้างอ่ะไม่ต้องกลัวเปลืองนะตัดไปเลย เอ๊ะส้มลูกใหญ่ทำไมเหลือแค่นี้ <laughs> พอดีส้มวันนี้ก็หั่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แต่ว่า โรยงา นี่ เสร็จแล้ว สวัสดีครับ Porshe Saran One Day อี พี นี้เรามาทำอาหารให้น้องโฮมกินกันอีกแล้วครับซึ่งเมนูวันนี้นะครับนั่นก็คือเมนูไก่เทอริยากิ อ่ะเดี๋ยวเรามาบอกวัตถุดิบก่อนดีกว่าว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับผมก็อันนี้เราเราเอาส้มเผื่อไว้แล้วเราก็มีนี่ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเราใช้เนื้อไก่หรือเปล่านะฮะจริงๆเราใช้เนื้อช้างฮะเพราะเรามีงาเฮ้ <laughs> แล้วก็เป็นข้าวโพดครับผมอ่าและอันนี้ฮะ นี่เป็นสะโพกไก่ดีนะฮะไม่เอาอกไก่มาเพราะว่าอกไก่อะไรวะ อกไก่ต้องมีคนหมักอกหักต้องมีคนใหม่ <laughs> ลืมมุกตัวเองอ่ะ แล้วก็มีข้าวสวยนะครับผมและที่ขาดไม่ได้นะครับผมที่สปอนยังไม่เข้านะครับก็เป็นซอสของเด็กนะฮะก็เป็นซอสหอยเด็กนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ซอสหอยนางรมของเด็กอ่าซีอิ๊วขาวของเด็กนะครับแล้วก็ซอสเทอริยากิของเด็กนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คือเด็กกินได้นะครับไม่มีโซเดียมนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการหมักไก่ก่อนเลยแต่ที่สำคัญขาดไม่ได้นะครับน้องๆหนูๆก่อนรับประทานอาหารหรือทำกับข้าวล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับน้องโอมล้างมือหรือยัง ล้างมือหรือยังใครล้างมือแล้วยกมือขึ้น โหไม่ล้างแต่ผมล้างให้โอเคปะ <laughs> อันนี้เขาเริ่มหิวแล้วเดี๋ยวเราอ่ะเดี๋ยวอันนี้ตัดไว้เผื่อให้เขานั่งรอกินอ่ะ ให้แทะแทะไปก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนเลยว่า เราต้องเริ่มอะไรก่อนมาก็เอาไก่มานะครับแล้วก็จะเอาซอสมาหมักใส่อย่างละนิดๆหน่อยๆแต่จริงๆก็ใส่เยอะได้ฮะเพราะว่ามันเป็นของเด็กนะไม่มีโซเดียมหนึ่ง สอง สามแล้วก็ซีอิ๊วนะเมื่อกี้ซอสหอยหนึ่ง สอง สาม นี่พระเอกของเราซอสเทอริยากินะครับผมอันนี้ใส่เยอะหน่อยได้นะครับผมอันนี้ใส่เยอะหน่อยได้ แล้วเราก็หมักไป เขาถึงบอกไงว่าอกไก่ต้องมีคนใหม่เพราะว่าอกหักต้องมีคนใหม่ชอบเมื่อกี้เล่นมาพลาดไงเข้าใจปะที่นี่เล่นไปบ่อยครับผมเออแล้วเดี๋ยวให้ไปเผื่อตัดเอา <laughs> รู้ว่าเผื่อตรงนี้เอ๊ะมันไม่คมอะไรอย่างเงี้ยจะไปเอาอันใหม่มาแทนเนอะน้องโฮมเนอะนี่โฮมยังรู้เลยนะว่าเราเล่นมุกเล่นยังไงอะอ่ะ แค่นี้ไม่ยากเห็นไหมฮะเมนูนี้ง่ายมากอ๋อเราลืมบอกไม่เป็นไรไปเปิดไฟเลย <laughs> เรารอกระทะร้อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไก่ลงไปจะเรียกว่าลงไปอะไรดีถ้าแบบว่าไฮโซไฮโซหน่อยก็เอาไก่ลงไปเซียในกระทะนะฮะแต่ถ้าเป็นอย่างพวกเราก็จะเป็นอ่าเอาไก่ลงไปจี่นะครับผม <laughs> อ่ะร้อนแล้วแหละได้แล้ว เราก็ไก่ลงไปจี่ก่อนเลย อันนี้เป็นไก่ส่วนสะโพกนะครับแต่ถ้าทำกินเองก็จะเป็นไก่ส่วนตัวเขาจะบ้ากินคนเดียวอ่ะ โฮมกินเปล่า อ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนเราจะให้แบบว่าหนังไก่เขามีความแบบไม่ไหม้นิดหน่อยนะฮะให้มันเป็นกลิ่นกลิ่นรอสักครู่ฮะเราไปเรื่อยๆฮะเพราะ Saran One Day เราเน้นพูดมากกว่าเน้นทำนะครับ คนไม่รู้หรอกว่าใส่อะไรลงไปบ้างอ่ะอืมแต่ที่แน่ๆใส่ใจ อ่ะอันนี้เริ่มไหม้แล้วฮะ อันนี้เสียนานไปหน่อย อ่ะเดี๋ยวเราเบาไฟนิดนึง อันนี้เราก็ระหว่างรอนะฮะเราก็รอให้ไก่เขาสุกนิดนึงเอาใกล้ๆสุกแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้นะครับผมลงไปแล้วก็ปรุงเพิ่มอีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้วเมนูนี้เมนูนี้ว่า <laughs> เมนูนี้ถือว่าทำง่ายไม่ยากนะครับผมแค่มีวัตถุดิบที่ดีก็พอ ระหว่างรอนะฮะเดี๋ยวเรามาเมาส์กันสักหน่อย เมนูนี้นะเป็นเมนูที่น้องโฮมชอบมากนะฮะเพราะว่าคือมันมีความหวานหวานเค็มๆนิดๆนะครับมันอร่อยอ่ะคือซอสเทอริยากิมันอร่อยสปอนเข้าได้นะซอสเทอริยากิอร่อยอร่อยของเด็กเนี่ย <laughs> เมนูไก่เนี่ยเป็นอะไรที่มันกินง่ายแล้วพอเราใช้ส่วนสะโพกมันก็นิ่มโฮมเขาจะชอบอะไรเงี้ยเพราะว่าฟันเขาก็ยังขึ้นแค่แบบสี่ซี่ตอนนี้จะเอาลิ้นดุนๆไปก็โอเคแล้วไม่ต้องเคี้ยวเยอะเมนูนี้นะครับก็จะเป็นเมนูของเด็กประมาณหนึ่งขวบขึ้นน้องโฮมตอนนี้ก็หนึ่งขวบสองเดือนแล้วก็กินได้แล้วนะครับผมแต่ตอนนี้เมนูอ่าน้องโฮมหนึ่งขวบสองเดือนเนี่ยนะก็จะมากินส้อมแทนแล้วฮะใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ด้านนั้นลูก อร่อย นี่เดี๋ยว วางไว้ระหว่างนี้เราก็รอโฮมกินส้อมเฮ้ไม่ใช่รอรอไก่งวดแป๊บหนึ่งนะครับผมเอาละครับระหว่างเรารอไก่สุกนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาจัดจานให้น้องโฮมกันนะฮะวันนี้เราก็มีส้มให้ด้วยนะ เราตัดอย่างนี้เลยนะส้มอ่ะอันนี้เปลือกมันแข็งหน่อย ไม่ต้องกลัวเปลืองนะตัดไปเลย หั่นหัวท้ายเลยครับแล้วก็ ผมหั่นอย่างนี้เลยนะ เอ๊ะส้มลูกใหญ่ทำไมเหลือแค่นี้ ผมอาจจะหั่นแย่หน่อยนะครับพอดีส้มวันนี้ก็หั่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แต่ว่าดูในเน็ตมาเขาบอกหั่นอย่างเงี้ย อ่ะเขาบอกว่าให้หั่นเอาแกนออกนะฮะให้เหลือแต่เกตเอาไว้แฮะ ไม่ใช่แกนส้ม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่อ่ะเอาไปกินก่อนอ่ะถือ อ่า ในที่สุดไก่เราก็สุกเรียบโอ้ยก็สุกเรียบโอ้ย ตกใจหมด ไม่โดนใช่ไหม ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไก่สุกเรียบร้อยโอ้โหดูดิ หมับเขาให้เราจะมาหั่นไก่กันนะฮะเดี๋ยวหั่นให้เป็นชิ้นแบบพอดีพอดีคำอะไรอย่างนี้นะครับชิ้นใหญ่หน่อยไม่เป็นไรนะครับน้องโฮมหนึ่งขวบสองเดือนแล้วสามารถหั่นไก่ให้เขาสามารถถือเองและกินเองได้นะครับไม่ต้องกลัวติดคอเพราะน้องโฮมฝึกมาตั้งแต่หกเดือนแล้วนะครับ ว่าไงเออนี่ไงจะเสร็จแล้วเนี่ย ขอดู ดูอ่ะโอเคดูอ่ะดูดูอ่ะนี่นี่ไก่น้องป่ะ เออบังเขาเนาะ จ้า หั่นให้มันพอดีพอดีพอถือไหว อ่ะนี่ ถือได้โฮมกินได้นะฮะประมาณนี้ ว่าไง เออนี่ใกล้แล้วเนี่ย นี่นี่นี่ข้าวแล้วข้าวที่เราเตรียมไว้นะครับจึ๊กจึ๊ก ผมก็อาจจะเป็นคนที่จัดจานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ
ไม่เท่เลยอะ
แต่ว่า เรื่องการทำอาหารเขาวัดกันที่รสชาตินะครับ เหลืออีกนิดนึงนะฮะ เราก็จะเอาซอสเทริยากิราดลงไปอีกสักนิดนึงเพิ่มรสชาติความหวานหวานเค็มๆนิดหน่อยเด็กกินได้ไม่มีโซเดียมใช่ไหมครับไม่ได้เยอะนะฮะราดนิดๆหน่อยๆพอเพราะว่าไก่เราทำการหมักมาเรียบร้อยแล้วโรยงา เห็นไหมนี่ เสร็จแล้ว ในที่สุดข้าวไก่เทอริยากิของเราก็เสร็จเรียบร้อย เอาละครับตอนนี้ไก่เทอริยากิของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะวางไว้ให้น้องโฮมกินเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ หยิบส้มกินก่อน <laughs> ผมเชื่อว่าเป็นทุกบ้านเชื่อไหมผมเข้าไปในกลุ่มเนี่ยแบบที่บ้านทำไมกินผลไม้ก่อน ตอนแรกเราก็สงสัยอยู่นะว่าเอ้ยลูกเราเป็นคนเดียวหรือเปล่าวะกินผลไม้ก่อนกินมื้อหลักอะไรเงี้ยเออหลายคนเป็นเออเขาจะชอบแบบหยิบผลไม้ก่อนนะครับแล้วเขาก็จะกิน อาหารเนี่ยทีหลัง ส่วนใหญ่จะแบบว่าเข้าใจป่ะอารมณ์เหมือนคนญี่ปุ่นน่ะเหมือนเวลาคนญี่ปุ่นจะไปทานเนื้อย่างต้องมี appetizer เยอะๆนี่ไงฮะ กิน appetizer รองท้องก่อนนะครับผม แล้วค่อยกินมื้อหลัก แรกๆทำมาก็รู้สึกแบบโอ้หน่อยเนอะทำไมลูกเราไม่ค่อยกินข้าวเลยกินผลไม้ที่ซื้อมาแต่เดี๋ยวสักพักให้เขาก็กิน ก็ให้เวลาเขาได้ได้ได้เลือกเองว่า จะกินผลไม้หรือจะกินข้าวหรือจะกินอะไรก่อนอย่างเงี้ย ให้เขาได้มีการตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ไก่ก็ ชิ้นใหญ่แต่ไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรฮะหนูฉีกออกดิฉีกออกนี้ ฉีกออกนี้ อันนี้ยาวไป <laughs> ให้เขาได้เคี้ยวให้เขาให้เขาได้มี feel ได้จับ อาหารอะไรที่มีการดึงมีการอะไรอย่างเงี้ยบางเมนูผมก็จะเป็นไก่ชิ้นที่เขาถือเลย แล้วแต่ feel ให้เขามี feel แบบเหมือนเรากินอาหารน่ะแบบมี feel แบบ มันต้องมี feel นี้เนาะใช่ไหมใช่ไหมมาอันนั้นไม่ใช่ อันนั้นไม่นะ
กินกินแต่ซอสอะไรเงี้ย
ดูดซอสกินอย่างเดียว <laughs> เนี่ยเห็นไหมบอกเลยว่าซอสอร่อยจริง
บอกเลยนะฮะว่าซอสเทริยากิเด็กมันอร่อยมากน้องโฮมกินไก่ดูดแต่ซอสแต่คายไก่ทิ้ง เอาละครับเดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้น้องโฮมกินเองนะฮะตอนนี้ก็กินอยู่ระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีอะไรประมาณนี้ให้เขาได้กินเองนะฮะเราฝึกแบบ บี แอล ดับเบิลยู ก็ให้เขาได้หยิบจับด้วยตัวเองนะครับก็ปล่อยกินไปใช้เวลาครับเลี้ยงแบบนี้ใช้เวลากินนานพอสมควรแต่การพัฒนาการดีขึ้นเร็วมากๆนะครับผมเดี๋ยวปล่อยเขากินข้าวไปแล้วกันนะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือว่าอยากให้พอดทำอะไรใน one day นะฮะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผมเดี๋ยวจัดให้นะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของพอดด้วยนะครับช่อง Porshe Saran Channel นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้งอย่าลืมเออกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปสำคัญนะครับวันนี้ขอน้องโฮมไปกินข้าวต่อก่อนนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายชวนแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย